ขวาตาซ้ายล่อแร่
นี่ไงวิ่งผ่านไปหนึ่งมาตินเห็นแล้วมาตินยังไม่ยิง รอรอจีนายวิ่งมาเติมก่อนครับ เห็นไปสองเห็นไปสามมาตินรอจังหวะออกมายิงหลังได้มาหนึ่งมาตินจะลากลากไปสอง
มาติดต่อ
จังหวะ reload
มาติน มาตินรอเพื่อนก่อน
ดาดมาจีนายรวบโอ้โหสามทาง
โอ้ ย เฮ้ยปิดประตูทีไอ้เราตาถือปืนหน่อยตาถือปืนสวยครับโอ้โหโซฟาตู้ซ่อนผีของจริงเอ้า
สามทาง เสียจีนายไปแต่ไม่เป็นไรหนึ่งต่อสอง
ไม่เป็นไรครับคนนี้ไอ้นี่มันคมไม่เป็นไรพี่มากี่โมง
เอ้ย
ไอ้ไอ้ไฟเอ้ยเอ้าตัวรู้อยู่
หลอนไปหลอนไปครับ
คนของครับที่นี่ไม่มีของครับ
คนเล่นและเรียบร้อยครับปาดหัวจากอายามจากโก้น็อกหนึ่งและซ้ำทันทีครับพรามทีครับผม เหลืออีกสามครับหรือว่าโดนดักอะวิ่งกลับทันทีก็สโตนโกบอกไปดีกว่าหมุนนะ
อื้อฮือ
เดี๋ยวรอดูกันนะด้านฝั่งของไพโรครับผม
ค่ะ
ก็เลยเป็นภูย่าเอาเป็นภูย่าครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นภูย่าครับ ตัวพีเหมือนกันครับ
คล้าย ๆ คล้าย ๆ
ภูย่าจะรอดักอีกเหลี่ยมหนึ่งแทนครับนี่ฮะวิ่งหนีตายกันมาด้านฝั่งของพรามครับไม่มี flare กันในการเลขฮอครับ
โอ้ วิกฤตแล้ว
วิกฤตเลยฮะ
มา เก็บมาถึง สี่ล้าน
แล้วเพื่อนเปิดก่อนแล้วหันมามุมซ้ายสะบัดยิงมาจากอายามจากโก้แล้วหายสองครับพราม โอ้โหไม่ได้ดิ้นนะพูดตรงๆเลยสำหรับทางด้านฝั่งของพรามครับ
ค่ะ
แล้ว หายไปสี่ล้านห้า หายไปอีกล้านหนึ่งครับ
โอ้โฮ
โอ้เหลือคนเดียวคนที่ไม่ได้พกตังค์ครับ โตนโคบอกไม่ได้พกตังค์มาเลยเจ้แล้วมาปาดหนึ่งจากโตนโคโดนสวนอีกเหมือนกัน
จีจี
แลน แลนนับน็อกสองครับเอฟเอสครับจบไปตรงนี้บูมบูมบูมผู้สงบช้ากว่าแต่ลากคมคม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาละดิ
อ่ะยำจากโก้ครับสามต่อหนึ่งอ่ะแล้วเหยียบไฟจากโก้เหยียบไฟ ยังไงดี อ่านอยู่ครับ
เอฟแอล เอส ครับกำลังจะเป็นเกมพลาดหรือเปล่านะครับมีสิบเอ็ดล้านในมือนะคุณ
โล แล้วแลนวิ่งครับแลนคือแลนนะล่าสุดแลนแลนผู้ชมฮะ นี่ครับแลนของจริง
แลนแล้วจ้าแลนแล้ว
โอ้รถแลนมีเงินล้านเจ็ดครับล้านเจ็ดก็เซฟครับไม่เอาครับไม่เล่นครับ
แต่เพื่อนมีโอ้สิบเอ็ดล้านอยู่กับใครครับอาญาน่าจะถือเยอะสุดผมว่า
จะมีใครครับผมนอกจากอาญาใช่ไหม
แล้วทิ้งเลยครับ แล้วเหลือหนึ่งนาทีจังหวะออกเอสโซซิป
เอาแล้วหนึ่งนาที ขอนิ่ง ๆ
เอาแล้วโอ้โหไอรอนไซ
ขอร้อง
ตาจะบอดก็ เอ็ม เค มีคูณหกไม่ใช้ครับ
เปลี่ยนผิดอันน่ะสิ
โอ้ แต่ว่าแค่ต้องการทำทุกวิถีทางไม่ให้บูมออกได้ภายในเวลาสิบนาที
อื้อฮือ
จากสิบเอ็ดล้านจะกลายเป็นศูนย์ครับ
เอาแล้วค่ะคุณผู้ชม มา เอส สิบ สู้ ๆ
ไม่แต่เขาสโมกไปแล้วไง
อื้อฮือ
ไพโรครับพกตังออกไปแล้วง้างเนตมาจากเอสซิปาใส่จุดออกปาใส่จุดออก
เอาหน่อย ขอได้ได้
ลูกแรกลูกสองลูกสามอัดไป
ถึงโอ้โฮออกไปแล้ว
โอ้โหเขาออกไปสองแล้ว
อื้อฮือ
ตัวเองจะไม่ทันแทนครับเพราะเราก็ต้องออกให้ทันภายในสิบนาทีเหมือนกันแล้วภูย่าโดนไฟภูย่าภูย่าไม่รอดเลยครับโดนตัดไปสาม
หายไปสองล้านนะเมื่อกี้
โอ้โหสามล้านสองล้านประมาณนั้น
ใช่
ส่วนตัวเองทันหรือเปล่า
สิบ วิ เก้าแปดทันพอดี
ทันครับผมทัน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 
ใช้เวลา เจ็ด วิใช่ไหม
ใช้เวลาเจ็ดวิครับ
โอ้โฮ แสบจริง ๆ ค่ะ เอสโอ
สามสองหนึ่งทันพอดีครับผม
สิบ โอ้โฮ เนี่ยแหละมันน่าสนุก